มาดูกรณีของเหล็กปีศาจสักหน่อย
ครับ
เหล็กปีศาจ
ครับ
ที่เป็นประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ <coughs> ในส่วนของ การถล่มของตึก สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
อือฮึ
แห่งใหม่ตึกสตง.
ครับ
ซึ่งภายหลังจากมีการตรวจสอบคุณภาพเหล็กเส้น ที่เก็บตัวอย่าง มาจากตึก ของสตง.
ครับ
ณสถาบันเหล็กและเหล็กกล้าแห่งประเทศไทย ปรากฏพบว่าคุณภาพเหล็กข้ออ้อยของบริษัทซินเคอร์หยวนสตีล ไม่ผ่านมาตรฐานนะฮะ
อืม
นั่นจึงเป็นที่มา
ครับ
ของการขนานนามว่าเป็นเหล็กปีศาจ
เด็กปีศาจ
เพราะมันฆ่าชีวิต
อืม
ไปหลายสิบชีวิต
ใช่
แล้วก็ก่อให้เกิดความเดือดร้อน
อือฮึ
นะฮะไปทั่วทุก สารทิศณขณะนี้
นะครับก็ตรงนี้ก็แน่นอนแหละครับเปิดเผยโดย คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับก็มีการเปิดเผยนะครับว่า ในฐานะของรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI นะครับก็มีการมองนะครับว่าเห็นสมควรที่จะถอนสิทธิบัตรหรือสิทธิประโยชน์ในการสนับสนุนการลงทุนของบริษัท ซินเคอร์หยวนสตีลตรงนี้นะครับออกไปจาก BOI อย่างแน่นอนนะครับและในส่วนของด้านคดีความก็ต้องดำเนินการต่อไปอันนี้คือในส่วนแรกของ BOI อันนี้ก็ รัฐมนตรีบอกว่า เห็นควรที่จะถอนสิทธิบัตรหรือสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ได้จาก BOI ของบริษัทนี้ออกไปนะครับ2ก็คือในส่วนของการเพิกถอนมอก.ด้วยนะครับหรือว่าเครื่องหมายมาตรฐานอุตสาหกรรมตัวนี้นะครับก็แน่นอนแล้วครับว่าต้องเป็นไปตามกระบวนการที่ดำเนินการเหมือนกับทุกรายนะครับเมื่อเจอว่า เหล็กเนี่ยไม่ได้มาตรฐานหรือว่าตกมาตรฐานก็ต้องมีการอายัดและก็เก็บไว้ในขั้นตอนแรกและก็ปกติเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็จะมีโอกาสที่จะแน่นอนนะครับก็จะเรื่องการฟ้องร้องหรือว่าดำเนินคดีสำหรับตรงนี้และที่สำคัญคือ สิ่งที่ต้องตามมาก็คือว่า สิทธิประโยชน์หรือว่ามาตรฐานของมอก.นี้ก็จะถูกถอดด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็2ส่วนนะครับที่เมื่อวานนี้รัฐมนตรีออกมา action ว่าเรื่องแรก BOI ถอดนะฮะเรื่องที่2ก็คือมอก.ที่จะมีการเพิกถอนออกไปนั่นเองนะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยทางฝ้าของคุณทิติพัฒน์ โชติเดชาชัยนันท์
ครับ
หัวหน้าคณะทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมที่ได้ลงพื้นที่ กับผู้แทนจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ก็ได้มีการนำเหล็กที่เก็บตัวอย่างมาจากตึกสนง.เนี่ยเข้าทดสอบคุณภาพณสถาบันเหล็กนะฮะและเหล็กกล้าแห่งประเทศไทย ก็จะมีอยู่7ประเภทด้วยกันนะ
ครับ
มีเหล็กข้ออ้อย12มิลลิเมตร16มิลลิเมตร20มิลลิเมตร25มิลลิเมตร32มิลลิเมตรแล้วก็จะมีเหล็กกลมขนาด9มิลลิเมตรและลวดสลิงขนาด 15.2 มิลลิเมตร ซึ่งจากการตรวจสอบคุณภาพนะฮะดังกล่าว โดยเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีในส่วนของเหล็กที่ไม่เป็นไปตาม มาตรฐานนะฮะมอก.
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นการสะท้อน
ครับ
ถึงความน่าจะเป็น
อือฮึ
เกี่ยวกับ การทุจริต
อ่า
จากโครงการก่อสร้างดังกล่าว
นะครับเพราะว่าถ้าดูจากผลการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยครับก็พบว่าชิ้นส่วนเหล็กที่ไม่ได้มาตรฐานคือเหล็กข้ออ้อยขนาด 20 มิลลิเมตรนะครับมีมวลน้ำหนักเหล็กเบากว่ามาตรฐาน แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือเหล็กข้ออ้อยขนาด 32 มิลลิเมตรเนี่ยครับไม่ได้มาตรฐานของค่าความสามารถในแง่ของการต้านแรงดึงนะครับอันนี้ก็ 2 ส่วนนะครับ 20 มิลลิเมตรกับ 32 มิลลิเมตรอันเนี้ยดูแล้ว ผลตรวจสอบเบื้องต้นคือต่ำกว่ามาตรฐานหรือว่าไม่ได้มาตรฐานนั่นเองนะครับอันนี้ก็ในส่วนของเหล็กที่มีการตรวจสอบกันนะครับ
ขณะเดียวกันทางฝ้าของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็เปิดเผยนะครับว่าจากเหตุแผ่นดินไหวในเมียนมานั้นก็ได้มีการสั่งให้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.ตรวจสอบทุกโครงการของรฟท.นะฮะโดยเฉพาะโครงการรถไฟ ความเร็วสูงไทยจีน ระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมา ทั้งหมด 14 สัญญาระยะทางรวม 251 กิโลเมตร ที่ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลก่อนหน้านี้เพื่อสำรวจถึงผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ก็ยังให้ทางรฟท.นั้นทำการตรวจสอบ มาตรฐานวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้าง ของผู้รับเหมาทั้งระบบ โดยเฉพาะสัญญาที่ 3-1 ช่วงแก่งคอยกลางดง และปางอโศกบันไดม้าระยะทาง 30 กิโลเมตรวงเงิน 9,348 ล้านบาท ซึ่งมีผู้รับจ้างเนี่ยเป็นกิจการร่วมค้า ITD CREC Number 10 ก็นี่แหละฮะ คือ Joint Venture ระหว่างอิตาเลียนไทย
ครับ
กับ China Railway Number 10 หรือว่าเบอร์ 10 ไอ้คู่นี้แหละ
อืม คู่นี้แหละคู่นี้แหละ
ไอ้คู่นี้แหละ
ครับ
นะที่มันเป็นตัวรับงานของตึกสตง.
อ่า ใช่
แล้วมันก็เป็นผู้รับงาน
อือฮึ
ของโครงการรถไฟความเร็วสูงนะ
อืม
ในสัญญาที่ 3-1
อืมนะครับอันนี้ก็ตรวจสอบเบื้องต้นก็คือในแง่ของ ในส่วนที่2บริษัทนี้รับงานนะครับนอกจากนี้ก็มีการมอบหมายให้ผู้ว่าการรฟท.นะครับไปดำเนินการตรวจสอบโครงการอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนว่าในช่วงที่ผ่านมามีขั้นตอนในแง่ของการกำหนดสเปคอย่างไรซึ่งในขณะนี้เนี่ยรฟท.ก็ได้เข้าไปดำเนินการตรวจสอบทั้งวัสดุอุปกรณ์และขั้นตอนการก่อสร้างเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่ามีความปลอดภัยพร้อมทั้งต้องมีความโปร่งใสด้วยนะครับแล้วก็เป็นไปตามธรรมาภิบาลอย่างไรก็ตามนะครับมีการคาดการณ์นะครับว่าการตรวจสอบจะแล้วเสร็จภายในระยะเวลา 2 วันนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับเพราะว่านอกเหนือจากเรื่องของ เหล็กอะไรต่างๆอุปกรณ์ต่างๆมันได้มาตรฐานหรือเปล่าแล้วก็สัญญามันได้ เงื่อนไขต่างๆมันได้มาตรฐานหรือเปล่าต้องไปดูว่าแล้วเริ่มต้นมันมายังไงด้วยมันมีการล็อกสเปคให้กับ2เจ้านี้ไหมนะฮะหรือว่ากลุ่มนี้หรือเปล่าอย่างไรอันนี้ก็ตรวจสอบตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลยนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็น ผลพวงจากปัญหาของเหล็กปีศาจนะฮะที่ต้องบอกว่ามันฆ่าชีวิตตอนนี้ ดูแล้วเบื้องต้นก็หลายสิบรายนะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าอยู่ในระหว่างการ เข้าตรวจสอบนะฮะอาจจะมีเพิ่มมากกว่านั้นหรือเปล่าหรืออาจจะมีเพียงแค่นี้เดี๋ยวต้องรอดูในแง่ของการตรวจสอบอันนี้ในแง่ของตึกสตง.ที่ถล่มเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ
เหล็กปีศาจนะ
เหล็กปีศาจเหล็กปีศาจ
เหล็กปีศาจจีน
ครับ
จีนเนี่ย หลายเรื่องแล้วนะ
หลายเรื่องละหลายเรื่องละ
แล้วก็ไอความเป็นมาเป็นไปในประเทศไทย หลายเรื่องหลายราว
อือหือ
ที่มันเป็น ลักษณะของการบ่อนทำลาย
อือหือ
ความเป็นไปของประเทศชาติเนี่ยจีนทั้งนั้นเลยนะ
จีนทั้งนั้นจีนทั้งนั้น